โอเคนะครับ เป็น text to speech ของบอทนะครับ ก็คือว่าเราสามารถใช้ไมค์นะครับพูดนะครับ แล้วก็เมื่อบอทตอบกลับมา เราสามารถที่จะกดเพื่อฟังได้นะครับ เราบล็อกกับ unblock ก่อนนะครับ อันแรกเราก็ไปบล็อกเสร็จแล้วเราก็ปลดบล็อกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูนะครับ มันก็จะทำการตอบกลับมานะครับ เสร็จแล้วมันจะมีปุ่มข้างล่างตอบเป็นเสียงนะครับ ตอบเสียงและข้อความเรากดปุ่มนะครับเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยจะตอบเป็นเสียงแล้วนะครับ เราก็พูดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมจะพูดเข้าไปนะครับ ประเทศไทยมีกี่จังหวัดและกี่มีกี่ภาค ตอนนี้รอบอทนะครับไปประมวลผลนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะตอบกลับมานะฮะอ่าโอเคนะครับ มันก็จะตอบกลับมาแล้วนะครับเอ่อโอ้หนึ่งนาทีกว่าเนี่ยนะครับ เรากดลองกดดูนะครับ มันก็จะเป็นเสียง
ประเทศไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อ่าสำเนียงเป็นฝรั่งเลยนะครับ
และแบ่งเป็นห้าภาค ดังนี้ ภาคเหนือ มีสิบเจ็ดจังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิชัย สุพรรณบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์
โอเคนะครับก็
ภาคกลาง
พอจะเป็นไอเดียนะครับ
มีสิบห้าจังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร สมุทร